สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราพบกันนะคะในวันพุธที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ กับดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาคเช้าวันนี้นะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ซึมลงต่อค่ะ โดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,315.73 จุด ลดลง 0.37 จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น 0.03% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ 25,996.17 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้นปตท.สผ.นั่นเองค่ะ ราคาหุ้น PTTEP นะคะ เช้านี้ค่ะ ดีดตัวขึ้นมาตอบรับข่าวดีนะคะ ที่บริษัทได้ประกาศนะคะ โดยแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าได้ปิดดีลการซื้อสัดส่วนการลงทุน 10% ในแปลงสัมปทานกาชาที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ และคาดว่าภายในปี 2573 นะคะกำลังการผลิตก๊าซก็จะมากกว่า 1,500 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ CEO ของ PTTEP หรือปตท.สผ.ค่ะ นายมนตรีลาวัลชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.สผ.ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 67 ที่ผ่านมาค่ะ บริษัทปตท.มีนาลิมิเต็ดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.ค่ะ ได้ลงนามในสัญญาซื้อขาย เพื่อเข้าซื้อสัดส่วนการลงทุน10%ในแปลงสัมปทานกาชาที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จากบริษัท Winter Shell D Middle East นะคะ ทั้งนี้ค่ะปตท.สผ.ก็ได้ดำเนินการตามเงื่อนไขต่างๆที่ระบุไว้ในสัญญาซื้อขายแล้วเสร็จ และจะได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้การเข้าซื้อสัดส่วนดังกล่าวค่ะ จึงมีผลเสร็จสมบูรณ์นะคะในวันที่ 11 มิถุนายน 67 ที่ผ่านมาค่ะสำหรับแปลงสัมปทานกาชานะคะก็เป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่นอกชายฝั่งทะเลในเขตน้ำตื้นภาคตะวันตกของเมืองอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ โดยมีอาบูดาบี National Oil Company ค่ะ หรือว่า ADNOC เป็นผู้ดำเนินการนะคะ ประกอบไปด้วยแหล่งปิโตรเลียมทั้งสิ้น 9 แหล่งนะคะ มีบางส่วนที่มีการค้นพบศักยภาพปิโตรเลียมแล้ว และอยู่ระหว่างการพัฒนา ซึ่งจะสามารถเพิ่มปริมาณสำรองให้กับบริษัทได้ทันทีค่ะ คาดว่าภายในปี 2573 จะมีกำลังการผลิตก๊าซมากกว่า 1,500 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน โครงการนี้จะสนับสนุนความต้องการก๊าซนะคะ เพื่อการใช้ภายในประเทศ รวมถึงแผนการขยายการส่งออกก๊าซของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นอกจากนั้นค่ะการพัฒนาแหล่งเฮลและกาชานะคะก็มีเป้าหมายในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์จากการดำเนินงานอีกด้วยค่ะทั้งนี้ค่ะการเข้าลงทุนดังกล่าวค่ะก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ของปตท.สผ.ค่ะที่มุ่งเน้นการลงทุนในพื้นที่ศักยภาพปิโตรเลียมที่มีศักยภาพที่สูงนะคะรวมไปถึงขยายการลงทุนในภูมิภาคตะวันออกกลางเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้การเติบโตของบริษัทมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ทริสโก้นะคะได้ให้ความเห็นนะคะต่อการเข้าลงทุนในสินทรัพย์ครั้งนี้ของปตท.สผ.นะคะโดยระบุว่าเชื่อว่าการเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์สุทธิจากการลงทุนครั้งนี้ค่ะน่าจะมีขอบเขตจำกัดนะคะโดยประมาณการว่าการลงทุนนี้จะให้ผลตอบแทนจากการลงทุน IRR ประมาณ 6-7% ค่ะโดยยังคงแนะนำซื้อนะคะสำหรับปตท.สผ.ค่ะประเมินมูลค่าเหมาะสมนะคะที่178บาทค่ะโดยหุ้นปตท.สผ.หรือ PTTEP นะคะก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ระดับ 153.50 บาทนะคะบวกไป 3.50 บาทหรือว่าคิดเป็น 2.33% ค่ะมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 1,006.70 ล้านบาทค่ะและนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะและก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 น.วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ